ทำไมเสียงมีหลายเสียงด้วยเนี่ยเสียงที่สาม อ้าว คิดเลยคิดท่าเลย คิดไม่ออก
ขอถ่าย
งั้นเปลี่ยนแค่หน้าแล้วกัน ขอบคุณครับ อ่ะขอยืมหน่อย ทำไมกล้องเกิดอะไรขึ้น
อยู่ตั้งนี้ได้
ครับได้
ขอหอมน่ะ
ค่ะ
เฮ้ยพี่ก้องอยากกอดบ้างอ่ะ
ครับ
ขายยัง
เซลละ
รีบเข้าเลยนะคะ
ค่ะค่ะไอโนค่ะ
อย่าช้าค่ะ
ช้าค่ะ
ช้าไม่ได้นะพี่เดช
แล้วพี่เดี๋ยวส่งให้เราทางไหน อ่านอะไรมา ยังไง เอาส่งให้พี่โอเคค่ะ
นะ
น้องกัดบอกว่าขอหอมทีนึงอ่ะก้าง
อ่ะ ใครขอหอม
น้องกัดอ่ะ
น้องกระจังน้องกระจังขอหอมหน่อย
น้องกัดว่าขอหอมทีนึง
ได้ค่ะ
แล้วเลย
ได้ไหมน้องน้องหอมไหมลูก
ต้องได้
อยากหอม
อยากหอมอยากหอมอะไร
ไปหอมแก้มหน่อย
แก้หอม
เลยหอมเลย
ค้างนะค้างไว้นะ จุบูสิจุบู หอมสิก็
เขินแล้ว
เขินน้องเขิน
เขินแล้ว
ฉันอยากไปเป็นเด็กจังเลย
ครับ
จุบูหน่อย
ทำงานสิเธอ
อาจจะมีคนถ่ายทันนะฮะ
เอากล้องนั้นน่ะ
เธอทำงาน
ถ่ายแฟนคลับอยู่นะฮะ
โน่นต้องโน้น
สตรองโอ้โห ใช่
แล้วก็ สตรอง
concentrate นะฮะ
ค่ะ นี่สตรอง
สวยมาก
อย่าประชด
จริง มาดูก่อนมาดูผลงานก่อน
ไม่เห็นสายตา ไปแล้ว
เต้มาอยู่ตรงนี้สิเต้
ครับ
สวยมากเต้ ไป
ไปนอนนะ
แก้ไขสถานการณ์ได้
เอาลงไปนอนเลยได้
มาค่ะเดี๋ยวเร็วอยู่นี่
ครับ วันนี้ก็มานะเชียงใหม่อะ
พรุ่งนี้ไปลำพูนครับ
พรุ่งนี้ไปลำพูนไม่ใช่หรอ
เอาลงนี่ไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้ก็มารับที่นี่แหละแล้วก็ไปลำพูน
เอาลงนี่ไง มีลำวง
ก้างเดี๋ยวขอเดียวด้วยนะ
อ่า
ครับ
ขอเดียวนะคะ
ได้ครับ ขาครับ ขอบคุณครับ ลูกตึงมาก
เดี๋ยว
มา เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในนะเอาไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่หมดเลยเหรอ
ไม่อยู่
นี่นอนเหรอ
เออ
นี่นอนค้างเหรอนอนค้างเหรอ
เขาก็จะนอนตกค้างตรงนี้
ให้นอนค้างตรงนี้
ค้างตรงนี้ทุกวัน
ครับ
ใช่เราต้องถ่ายเลย
ต้องมี
กล้องโน้นกล้องโน้น
แต่ละ
ตรงมาก
น้องกั้ง
กั้งขอเดียวๆอ่ะ
กั้งกั้ง
โอ้มาวินด้วย
ทำให้ทำให้
อ๋อ
กั้งนี่ดิดิ
อ๋อ
เพิ่งถ่ายกับน้องสิมา
มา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 เดี๋ยวถ่ายให้
ดีดี
เลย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 
อันหนึ่ง
ดีงานดี
หนึ่งสองสาม โอเค
น่ารัก
เดี๋ยวใส่ถุง
ตัวเองเข้า
พี่กั้งมองกล้องหนึ่ง
กล้องหนูค่ะ
พี่กั้งเหรอ กั้งขอเดียวๆอ่ะเอาเข้ายังเข้ามา
เสื้อไม่หลุดค่ะ
เข้าสิ
เออไม่ใช่แบงค์แบงค์
อ๋อให้กล้องนี้ใช่ไหมเข้าสิพี่กุ้ง
ใครไม่ได้ถ่าย
พี่ยังไม่ได้ถ่าย
สามรอบ
เอ้า
ไหนอะ
อ่ะกล้องนี้ด้วยนะหนึ่งสองกล้องนี้กล้องนี้อ่ะ โอเค
วันนี้ไม่ได้ถ่ายก่อนเนาะ ถ่ายยัง
ยังเนี่ย
กั้ง
เออเลยไป
เอาจริงใครใครพัก
พี่
เนยเนี่ย
พี่พี่
มีใครบ้างยกมือขึ้น
พี่ค่ะ
นี่ค่ะพี่กั้งเนี่ยคนนี้ค่ะ
ไม่นอน
เอาไม่ไม่ใช่เหรอ
พี่เมย์ยังไม่ได้ถ่ายคู่เลยนะ
บินมาเชียงใหม่
ไม่ได้ลองพี่ต้องถ่ายไม่มีใครเอากล้องเข้าไปเลย
ไม่ได้ถ่ายรูป
ขอถ่าย
นี่นะไม่ถ่ายนะ
ถ่าย
เนี่ยพี่กั้งเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายเลย
ก็เข้ามาสิ
เออ
เออพูดแล้วกันแล้วก็มา
พี่ปูไปก่อนเลย
อันไหนอ่ะนี่เหรอ
ขยับมาตรงกลาง
ใกล้มาก เดี๋ยวได้ถ่ายให้ด้วยกล้อง
อุ้ยถ่ายไม่เป็น
ไม่เดี๋ยวได้ถ่ายให้พี่ปุ๊ก
อ๋อ
เอากล้องสองกล้องเลย
ครับผม
ไปไป
เออ
ชนกันไปขอโทษค่ะ
เรื่องบนคนนี่แหละ
คนนี้เรื่องมากหนึ่งสอง โอเค
ไม่ใช่ออกค่าไปต้องออกค่าที่นอน
สละมดอะไรอย่างก็มาหัวดูเนี่ยมาเอาก่อนพี่ สมมติ
หลอนไม่ชัดเนี่ย
ครับ
ไปเลยไปเลย
ครับ
ไปพี่ปุ๊ก
ไปแล้วนะ
ยังถ่ายให้
ขอถ่ายคนเดียวหน่อยสิ
อ้าวใครถ่ายไม่ชัดเนี่ย
มีคนถ่ายคู่เขายังคะน้อง
ถ่ายช้ากว่านะ
เขาเขาจะเข้าเมย์
อันแรกอันแรก
พี่เมย์มาถ่ายปะ
ไปเร็ว
ถ่าย
เหรอมาจากไหน
เมย์ไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ถ่าย
เป็น special guest นะ
ไม่ เมย์ต้องบอกว่าไม่
ครับครับผม
พี่เมย์ถ่ายหน่อย
อยากถ่ายรูปเดียวอ่ะ
ก็นี่ไงตัดเลยออกไป
ครับ
น้องก้างขอถ่ายรูปเดียวหน่อย
แล้ววันจันทร์ไม่ทำงานกันเหรอ
ไม่ค่ะ
นายหลบนี้
ลาเพื่อนน้องก้างลา
น้องก้างขอก้างหันมาทางนี้หน่อย
โอ้โห
ลาสองวันเลย
พี่จิมาโทษค่ะ
ลาลาหมดปีแล้วมั้ย
โอ๊ยไม่ได้อ่ะ
เอาลาหมดปีอะ
พี่
เราตรงนี้นะครับ
ขอทางหน่อยค่ะ
จะโดนลาออก
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ก้างกล้องหน่อยด้วย
ไม่
แรงอ่ะ
ขอเล่น
ได้แล้วน้องพูดแล้ว
ขอบคุณครับ
พี่นิ่มแรงมาก